เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ ต่อเนื่องเลยเพราะว่าแบบนี้มันน่าสนใจมากเลยอะแบบนี้มันน่าสนใจมาก ดูดิ ดูมันมีเลเซอร์การตายด้วย มันมีเลเซอร์ด้วย ไม่ใช่แค่ตก แล้วก็เริ่มใหม่อย่างเดียว มันมีการตายด้วย มันมีเลเซอร์ด้วยนะ เลเซอร์ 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 เออ โอเค แบบนี้ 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 โอ้โห ผมโคตรสน น่าสนใจอ่ะ สนใจมาก เพราะว่าแบบนี้มันมีเลเซอร์แล้วก็อะไรที่มากมาย แล้วก็ ยากขึ้น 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 และยากขึ้น และยากขึ้น ยากขึ้น ยากขึ้น และยากขึ้น ยากขึ้น ยาก ยากขึ้นมากอ่ะ วู้ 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 โอ้ เคจัน โอ้ จึ๊บ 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 ตรงนี้กว้าง ก็เลยต้องโดดตรงนี้ ตรงนี้กว้าง ตรงนี้กว้าง ตรงนี้ โอ้โห เอาจากนี้เลย โอ้ นิวเคลียร์ลง โอเคครับ โอ้ โอ้ แบบนี้เคยเจอแล้วนี่ ไม่เป็นไร ชิวๆครับ ผมเคยเจอแล้ว โอ้ แบบนี้เป็นการผสมผสานระหว่างแมประหว่างด่านต่างๆนะครับ โอ้ ตรงนี้ไม่เคยเจอ ยากมากด้วย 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 ถ้าผมตกลงไปตอนนี้ผมหัวร้อนมากเลยนะ มือสั่นแล้ว เออโชคดีไอ้นี่ยังรองรับได้อยู่ ใจหาย ใจหายเลย ใจหายเลย ใจหายอ่ะ ใจหาย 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 ต้องชนะห้าครั้งให้ได้ ต้องชนะสักห้าครั้ง ห้าครั้ง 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 ชนะห้าครั้ง ห้าครั้ง ห้าสิแผ่นยา โอ้ โอ้ แบบนี้เสียวมาก อิ๊ว ปึ๊บ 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 จึ๊ โอ้ยอะไรวะเนี่ย เล่น Roblox กูแบบนี้ไม่สนุกเลยโอเคเจอกันอีกแบบหนึ่งนะ กราบสวัสดีเอ้ย เออก็สำหรับผมก็รับมาอีกแบบหนึ่งแล้วนะครับผมจะซื้ออันที่ถูกที่สุด ผมจะเสียวันละสองร้อยบาท Robux นะครับโอเคไปแล้ว หรือไม่ก็มากกว่านั้นอ่ะ โอเคใช้ไฟคุ้มค่า เอ้ยแบบนี้ไม่เคยเห็นนะเนี่ยอ้อ โอ้ แบบนี้ไม่เคยเห็นเลย เอ้ยขึ้นไปได้ด้วย ขอเข้าไปหน่อย ผมคิดว่าสัตว์ประหลาดมันต้องกำเนิดมาจากแถวนี้แน่นอน จับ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 โอ้ย ลูกเกอร์ด้วยอู้ ที่รับเอา สัตว์ประหลาดไม่ออก ได้ตังมาโอ้เหลือตังค์แค่ห้าร้อยเอง จริงๆมีเป็นพันนะ โอ้อะไรวะเนี่ย โอเคระหว่างรอลิฟต์ ก็มาเดินเล่นหน่อยแถวนี้แถวนี้มีที่ให้เดินเล่นด้วยเหรอ พิซซ่า พิซซ่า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 จะชอบกินพิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า แต่ของฟรี Five Nights at Freddy's โอ้ผมไม่อยากออกไปเลยแฮะ ออกไปทีไรได้ตายทุกทีครับ พูดจริงนะ ผมออกไปทุกทีตายทุกที เพราะว่าเห็นเฟรดดี้กับบอนนี่แล้วก็ เอ้ยเห็นเฟรดดี้ปะเนี่ย ผมเห็นบอนนี่ด้วย เฮ้ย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 อย่าอย่าเข้าไป เดี๋ยวฟ็อกซี่ก็เข้า ตายตายโอ้ชัดเจนเฟรดดี้ เพื่อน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 เปิดเปิดให้เพื่อนเปิดให้เพื่อน เปิดปิดปิด เปิดเปิดเปิดปิดปิดเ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 ปิด เอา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 เปิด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 จะตาย โอ้โห เร็วเปิดดิโอ้ โอ้ยโชคดี ผมชอบแบบนี้เพราะว่ามันแบบนี้มันทำให้เราตื่นเต้นนะครับ อืม เออไปละ อืมระหว่างรอลิฟต์ก็เดินเล่น มันมีที่ให้เดินเล่นด้วยเหรอ โอ้ สว่างจ้าเลย ดูดูหน้าผม สว่างจ้า อุ้ยครูเบาดี้ครูเบาดี้แบบนี้ไม่ต้องใช้ไฟหรอก เพราะมันมีไฟแล้ว ผมจะท้าทายครูเบาดี้เลย ชอบมุมมองเนี้ย เออ อะไรวะ ผมไม่ชอบคนที่ที่มีคนเยอะๆโอ้ยครูครูบาวดี้มาแล้วครูบาวดี้มา จริงๆนะน่ากลัว ออกดีกว่ากลัวผี โอ้ยประตู โอ้ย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 มองไม่เห็นเออ ประตู ผี เออเออ ครูเบาดี้อยู่ไหนอะครูเบาดี้ ครูเบาดี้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  ครูเบาดี้ อ้าจะตายเออตาย ตายแล้ว ไม่เป็นไรได้ได้เงินมาพันหนึ่ง ไม่ก็กี่บาทก็ไม่รู้ ขวดเก่าใน Roblox ขวดนี้มันมาตั้งแต่ช่วง สองพันสิบ สิบสิบแปดแล้วแหละ สองพันสิบแปดแล้วแหละ เออ ส่วนข้างล่างจะเป็นของ วี ไอ พี ใช้ Roblox เติมเอา โอเคครับ อันที่ถูกที่สุด ฉันจะซื้ออันที่ถูกที่สุด ตอนนี้เหลือเงินหกร้อยแปดบาท โอเค ซื้อมามันก็ เฮ้ย นี่ที่นี่ คุ้นๆนะเนี่ย เหมือนลงอะไรสักอย่างหนึ่ง ผมว่าเป็น เอส ซี พี นะ เออ Slender Moon ก็ Slender Moon โอ้ ตาย ตายแล้ว โอ้ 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 my god โอ้ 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 Jeff the Killer Jeff the Killer Jeff the Killer เป็น ตัวที่โหดที่สุดใน map นี้แหละไม่อยากยุ่งกับมัน แล้วก็ผมชอบปีนขึ้นไปตรงนี้เลย ยิปปี้วู้ มันจะมีด่านของอันนี้ด้วยนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย คือจุ๊บโอ้ไม่มีอะไรนี่ เออ คืออะไรวะ อ๋อ วี ไอ พี ไม่เติม โอเคครับ ปึ๊บปึ๊บ อาชึบลงไปข้างล่างแล้วก็ เสื้อที่ถูกที่สุดไฟ ไม่ต้องวิ่งไวก็ได้ แล้วเจฟเดอะคิลเลอร์ โอเค ไม่ต้องวิ่งไวก็ได้เพราะว่าเราวิ่งไวอยู่แล้วไง โอเคชัดเจนเลยผมรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เห็นตรงนั้นใช่ไหมเราไปซื้อไม่ได้แถม เจ้านี่เจฟเดอะคิลเลอร์หัว เจ้านี่แล้วก็เจ้านั่นมันจะฟื้นออกมาจากกระจกแล้วก็ ฆ่าเรา รวมถึงเฟสดีด้วยนะ นั่นไง นั่นไงมาแล้วอู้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  เจฟเดอะคิลเลอร์ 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 มันจะอยู่ในกระจกแต่ว่ามันจะออกมา แต่มันก็จะออกมาเองอะ โอ้เจฟเดอะคิลเลอร์อ่ะอ่ะอ้าวสนุกอยู่คน โอ้ย โอ้ยโอ้ยอะไรวะ เฮ้ยดูดิว่ามันจะเป็น map อะไร ดูดูล่วงหน้าเลยดูล่วงหน้า ดูดิดูดิมันจะเป็น map อะไร เอ้า ดูดิมันจะเป็น map อะไร มันจะเป็น map อะไรมันเป็นเป็น map อะไร มันเป็น map อะไรอะโอ้เวทดูเอ้ยเอ้ยช่วยด้วยติดบั๊ก ผมติดบั๊กอะ เออ โอ้อุ้ยแบบนี้ผมผมชอบนะ ผมชอบมันตื่นเต้นดี ตื่นเต้นอะ เอ้ยกลืนน้ำลายเลย เอ้ยเดี๋ยวก็โดนฟ็อกซี่ค่ะ เพื่อนอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะ เฮ้ยเอ้ยบอนนี่ขยับแล้วบอนนี่ขยับแล้ว โอ้โอ้ช่วยด้วยพระเจ้าช่วยด้วยพระเจ้าช่วยฉันด้วย โอเคครับ ไปดูบอนนี่เฟรดดี้ฟ็อกซี่สิ ว่าไปดีกว่า บอนนี่เฟรด วันนี้ชิก้าไม่มา มาทำไม ชิก้าวันนี้ชิก้าไม่มาเหรอชิก้าไม่มาเหรอ วันนี้ชิก้าว้าว โชคดีรอดมาได้ โอ้ย เกือบไม่รอดแล้วเราอะ โอ้โห อัดเล่นไปด้วยคนแบบนี้คนเล่นเยอะจริงนะ โอ้จริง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  ดูดิว่าวันนี้มีแมปอะไรบ้าง เอ้ย โอ้โห โอ้โห ผมไม่กระโดดลงไปหรอกค่ะ ผมรู้ว่าข้างล่างมันเป็นแบบอะไร ผมไม่กระโดดลงไป ไม่กระโดดลงไปหรอกอะ อุ้ยไม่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  อย่า อย่าผลักเรา เราจะผลักเธอเอง โอ้โห เพื่อนลงไปเลย เพื่อนลงไป ลงไป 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 เดี๋ยวเราก็ ลงไป เราไม่ลงมันหรอก รู้ว่าอนาคตผมจะเจอ เอ้ย ผมน่าจะเอาไฟฉายมานะ ปักปะเนี่ย อะไรวะ ข้างล่าง โอ้ โชคดีจังวะ ไม่ได้ลง ไม่ได้ลงไปเลย ก็โชคดี ดูซิว่าข้างล่างเจออะไรบ้าง ไม่ มันดูไม่ได้ ดูได้แต่เท้าผมอะ อุ้ย เหยียบ โอ้โห โคตร โคตรอัดแน่นเลยอะ เออ เพลงนี้ เกมนี้มีเพลงด้วยนะ โอเค ปิดดีกว่า เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ เพลงนี้โคตรเพราะ ผมชอบนะ ผมชอบเพลงนี้นะ เดี๋ยว โอ้ โอ้ แบบนี้คุ้นๆ โอเค รู้เลย ผมจะไม่ขึ้นไปข้างบนดีค่ะ ขึ้นไปดีกว่านะ จริงๆ อู้ นั่นไงพิกกี้ พิกกี้ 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 แล้วพิกกี้ อ้าว อะไรวะ เอ้ย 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 คืออะไรอะ เข้าไป เอา อะไรเนี่ย ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ โอ้ ผมยังไม่เคยเจอนะ เอ้า พิกกี้ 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 มันจะเออ เออ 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 พิกกี้มาตรงนี้ทำไมอ่ะ พิกกี้ พิกกี้ อย่ามาก็ได้ ไม่ต้องมาก็ได้ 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 พิกกี้ พิกกี้ ไม่ต้องมาก็ได้ เราเคยเจอในแมปนั้นแล้วไง พิกกี้ โอ้ มันคิดถึงผมมากเลย มันน่าจะคิดถึงผมนะ พิกกี้ เออ รอดมาได้หน่อย วันนี้ เธอ เธอคงดัง ไม่ตื่นเต้นเลยเหรอ เฮ้ย เขา เขาแอดผมมาเนี่ย แอด แอด รับหน่อยรับ เออ พี พี อะไร เอ้ย คนนี้ เอา คนนี้เอา ดูดิ จะมีใครรับบ้าง อ๋อ โน่ เอ้ย คนนี้รับว่ะ นี่รับ คนนี้รับ คนนี้รับ โอ้โห แบบนี้โซนิกแน่นอน พี่โซนิกแน่นอน ผีโซนิก ผีโซนิก ผีโซนิกหนียากมาก ถ้าเราไม่มีตัววิ่งไวอ่ะ นี่ไงผีโซนิก ผีโซนิกจะฟื้นแล้ว ผีโซนิกกำลังฟื้น เยี่ยมเราจะอยู่บนหัวนาย แล้วกำลังจะกระโดดกระโดดดูดิว่ามันเป็นไง โอ้โหเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผีโซนิกผีโซนิก โอ้ยตายเลย โอเคมีโอกาสน้อยมาก ก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับแมปเจ้า ลิฟต์นี้นะ ลิฟต์นี้ โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บุยบุยเจอกัน